เอ้ยหลัง market ที่เราเกิดอยู่ปะ
ทางนี้แม่งเราต้องไปฟาร์มซากรถเหมือนเดิมอ่ะ
รีบไปสร้างรถไหมกูว่า
มึงต้องขี่ไปส่งก่อนคนนึงอ่ะ
ยุบขึ้นมาเพื่อน
อยู่ไหนอะ
ส่งแล้วก็กลับมานะ
แต่นี้ไม่พกเลยเลเซอร์ไอ้เหี้ยขยะชิบหาย ตรงนี้ไม่มีคนอะปกติแล้วอะ
ลงดิเพื่อนลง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 ไปฟาร์ม
นึงนะ เม้นซ้ำเหรอน้องไม้ เด็กมันขยันนะให้ทำไงได้ มันโดนแบนจน Facebook จะหมดแล้วเนี่ยมันทักมาบอกเขาอยู่
เหยียดแค่ถอยรถอย่างเฟี้ยวไป
นี่ ตึงจัด
นะ
<laughs> ดูท่าขับอย่างตึง
น้อง
เออนี่กูไม่ต้องซื้อเป่าล่องหนแล้วแค่ขี่รถเป่ากูล่องหนแล้วเนี่ย
ขี่รถตึงๆเหรอ
ไอ้ฉันรถกิ้งเลย ซื้อทำไมแค่ขับรถเป่าก็ล่องหนได้ละ
ทำเมืองเนี่ยหาซิกง่ายจัด
เออว่าปืนของหายังไงมันนะ
บอกแอดไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ได้นะกูถนัดแมปนี้ละ
มันก็ต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวมึงกำลังจะเป็นงานแล้วมันก็จะเปลี่ยนใส่มึงเว้ย
อืม
มันไม่ให้มึงเก่ง
เออกดส้นตีนนะ
อยู่แมปเดียว
เออ ไอทูส่งชื่อมาแล้วไง
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันไฟลุกต้นเกมเลยเว้ยมันใช่ปะเนี่ย
ใช่
มาวลิกเจอชื่อนี้บ่อย
เออ กูไม่เห็นจำได้เลย
เจอชื่อบ่อยอยู่เอา YouTube Pro บ่อย ผิด ไม่เจอทนายเหรอ
เจอปะ
ไม่เจอ แต่มีโอกาสเจอได้อยู่นะเมืองนี้เมืองมันใหญ่อ่ะ
ใหญ่เหมือนห่ำมึงปะ
อืม ถึงหน้าพี่จะคลองถม
แต่พีก็ลาบนะ
นะทู
งมตั้งนานไม่คมสักทีไอ้สัตว์
เออเออ
<laughs>
ถึงหน้าพี่จะคลองถมแต่แถมพี่
เออเอออ่าเออ
อะไรนะมองโกแล้วครับ
เออ
อ่าเอออ่างมงมงม
ไอ้สัตว์กูลืม
งมตั้งนานไม่คมสักทีไอ้อะ
ไอ้เหี้ยกูลืม
โอ้ยอยู่ในวงด้วยปาล์มจะยาวไปจ้า
เอื้อ อ้วกทีแม่งกระจายของ
ฟาร์มไปเยอะบอลจะได้มีบทมีเกมนานๆเพื่อน
นี่ กูอย่างชอบเลยว่ะ
มีเวลาให้บอลถามไหม
กูอย่างชอบจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย
ทำนานๆนะบอล
กูไม่พาแล้วกูไปยิงคนละ
แต่ในนี้สไนมันจะเจอง่ายกว่าวะในสนามบินเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่ดวงมึงอ่ะ กูว่าขึ้นอยู่กับดวงมึงล้วนๆแหละ ถ้าดวงมึงดีก็เจอง่าย
เอาแบบ85ป่ะใครเอา
กูดูสแต็กแล้วมันไม่เห็นดีเลยวะเพื่อน
เก็บมาเก็บมา
มีตะขบไกลนะใครจะเอาปะ
ไม่ละไม่ละ
ตกเรื่อง
มากันหมดแล้ว
มีคนมาดู
ผีดิเพียบเลย พี่จะขี่รถปะ
วงไป
จะเดินปะ
มีรถปะ
นี่
กี่คัน
คันหนึ่ง
ไป เอ้ยมาขับรถอะ
มา ขี่ตัดเข้าวงเหมือนเดิมนะ
มี forward gift ให้เอาปะ
มีแล้วไม่ละ
ดูคนช่วยนะ
มันดรอปทิ้งหมดเลยนะ
ขึ้นทางเดิมปะเขาเดิมอะ
ไปเดี๋ยว
คน
หน้าเรา
เฮ้ยมีกูเห็นแล้ว
อยู่ข้างหน้าคนอยู่ข้างหน้า
ลง
ขวา อยู่นู่นตัวนึง
แตกแล้วอีกตัวหนึ่ง
ระวังตัวไกลมีตัวไกลตัวนึงเห็นปะ
แตกหนึ่งเหลือตายต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ล็อก
มีนี่มีหนึ่ง ไอ้สัตว์เอ้
ต้นไม้ตาย
ย
แตกแตกแตกหมดแตกหมด
สวยสวยดึงเลยดึงเลยต้นไม้ตายแล้วต้นไม้ตายแล้ว
เดี๋ยวสี่ตัว เห็นว่าขี่รถแล้วแม่งชอบเจออย่างเงี้ยไอสัตว์
หมดเหรอ ชอบเจออะไรแบบเนี้ยไอ้
เออ
ขึ้นละขึ้นละ
ห่วยโอเค
<laughs> ไอชุบอีกแล้ว
กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แก้ม ไอ้ตาไอ้แก้ม
ไอ้เต้า
กูเริ่มเชื่อแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวจบเกมนี้กูขอเปลี่ยนตัวก่อน แล้วกูตลอดไอ้เหี้ย
ไอ้ตาแก้ม
DX 2อันมันแกปั๊มไม่ทันเดี๋ยวคิดดูดี
ไอ้สัตว์ เอากอริลลามันกอริลลา
ก็ไม่รู้อ่ะกูบอกเลย
ไอ้เต้า
นี่ ซิกใครวะซิกซิก เดี๋ยวเก็บซิก
ไม่เอา
พวกรูดไม่พักเลยไอ้เหี้ย
ไอ้บอลเอาไปดิ
ตอนนี้กูอักเข้ากว่าวะ
เอานี่ ใจว่ะอุตส่าห์ทิ้งให้
มึงหยิบยาไปหมดแล้วเหรอเพื่อนขอยาหน่อยดิ
เนี่ย
มาเอาดีมา
มาเลย
นี่ตัวนี้ดิเนี่ยกูปล้นให้เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยนี่
กูหยิบให้ โอ้ยสัตว์ไม่ทันยี่บอลเลยอ่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออเดี๋ยวกูดูละ
กูยังดูไม่เห็นมีเหี้ยนะเก็บเลย
อ่ะ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวไอ้ยุบเอายา
ไปไปไป ยุบ
เก็บนะวิ่งเก็บนะวิ่งเก็บนะยุบ
เข้าวงได้ปะเนี่ย
ได้
แม็กพอว่ายุบ
พอ ต้องการยาอย่างเดียว
นี่ขาดยานะมึงเล่นยาอีกแล้วเหรอยุบ
จะเลื้อนเดี๋ยวมึงอ่ะอุ๊ย
เอออย่าเลื้อนนี่มึงอ่ะ
ไอ้ กูยังชอบเลย
โอ้ย
เป็นกูตายหน่อยทำเป็นดีใจนะบอล
นี่ กูต้องกลัวมึงใช่ไหม
ก็บอกแล้วมันไม่มีตัวหารกระสุนนี่แค่สี่คน
<laughs>
<laughs> สี่คนนะมันต้องสี่คน
เหมือนพวกนี้เมื่อกี้อ่ะ
เฮียบาสมากูเครียดกูบอกเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ยเพื่อนยิงกันตายหาครึ่งเมืองแล้วไอ้เหี้ยบาสแม่งยังวิ่งฟาร์มไม่พักเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส แม่งไปเดิน <laughs> แล้วบอกแล้วว่าเดี๋ยวโคบให้โคบให้อยู่ไกล
มันดูดเยอะ
ผมให้
มันดูดเยอะมันก็เลยช้าก็จะ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริง
ว่าเพื่อนนี้เหี้ย
เอาเรื่องจริงโกหกทำไม
หลักๆเริ่มแบบแป๊บนึงดีเหี้ยเพื่อนฟาร์มอยู่ตอนพวกมึงแบบกดดันมัน
ไม่มันเรื่องจริงมันดูดเยอะ มันดูดเนื้อเยอะไป ดูดเป็นชีวิตจิตใจอะกู
ปลูกเองก็ซัดกันฉ่ำปอดเลย
มึงคิดดูกูเจอมันทุกวันแม่งตาแดงทุกวันอะไม่ว่าเวลาไหนอะ
ไอสัตว์เขาไม่ได้นอน
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมึงก็ว่าเพื่อนไอ้เหี้ยมึงไม่เป็นเพื่อนที่ไม่ด
ตาหวานเลยีนะกูบอก
ตีวงนี่ตีวงนี่ไปฝั่งไหนวะ
เปิดออเดอร์ก่อนไหม
เข้านี่จะง่ายกว่าวะหรือไปซ้ายดิ
ก็ได้นะไปเลย
แล้วขอดูวงก่อน
ตาหวานเลยกูบอกนะทุกวันอะ
กูขอเช็คหลังให้ก่อนกูสลอนไปหมดแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งบอกหมดแล้วหมดแล้วเหลือซ้ายกูหันไปหันซ้ายกูขวาแม่งขึ้นมันลูดกูพืดไอ้สัตว์ แทบกรีด
โอ้โหสุดแมปไป
โอ้วง
นี่
ตรงๆเลย
เอ้ยเมื่อกี้ใช่ตี้ไอ้นั่นมันอะ
ตรง ไม่น่าใช่
สมศรีอะไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่เพื่อนรักมึงเลย
งอยเลย
เออมันแอดเฟซบุ๊กกูมาด้วยไอ้เหี้ย กูกะถ้ายิงได้กูจะแซะแม่งหน่อยไอ้สัตว์
<laughs> ไปเดี๋ยวลงคลิปนี้ให้
มันตายยัง
สีสมศรีจัดไป
ได้เดี๋ ยวกูแชร์ให้เดี๋ยวกูแชร์ให้
มันตายแล้ว
มันตายแล้วดิโห
จริงๆมันต้องมีช็อตที่แบบพวกมึงวิ่งยิงกันแบบมันหมดตีแล้วมึงก็ลงคลิปอะโหกูบอกเลยเดือดไอ้สัตว์
เออ
เลือดเดือดปุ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 ดอะ
เฮ้ยตีในเมืองมีเพื่อน สามตัว ชั้นต่ำ
เฮ้ยกูยิงตัวนิ่งได้นะ
สี่ตัวสี่ตัวเพื่อนสี่ตัว
โอ้โหไปล้อขวาเลย
เออแล้วขวายาวๆ
พวกมาสี่ดิมันทำเก่าเว้ย
เป็นกับพวกมึงอะกูบอกให้นะ
เออ
กูต้องเก็บน้ำวิ่งเยอะๆตลอดเลยเฮียเกิดคุยเลยก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ไกลชิบหายมันไปซ้ายเรามันหันมามองเราด้วย
ว่า
ลงนี่เดียว
อ่า
จะเห็นเราอะ ดูทรงแล้วมันดักเราด้วยไอ้เหี้ยมันเข้าวงก่อนเราปะ
หารถปะมีรถปะวะทันปะวะ
รถตรงนี้ยุบดูหน่อยมีปะ มุมมึงเห็นปะ
เห็นนะ
มีปะ
เห็นมี
ไม่มีไม่มีไม่มีวิ่งเข้านี่ก็ได้เมืองนี้นี่
ไปไปไป
ยังไงเราก็โดนดักอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เก็บน้ำเหลืองกันเว้ย
กูหยิบน้ำก่อนไอ้สัตว์น้ำเหลืองไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยโดนดักแน่ๆเลยไอ้ตีนั่นแหละ
อืม
ใช่
ก็
นี่มันจะขึ้นมาดักเนี่ยมันจะขึ้นมาดักเนี่ย
มึงก็วิ่ง มึงวิ่งใต้เนินนี้มันก็ได้
ก็มีอีกเวนึงมันก็วิ่งขึ้นไปยัดเลยอ่ะ
ชนเลยวะล่ะ
ก็แล้วแต่ได้หมดอ่ะ
ขึ้นเนี่ยก็ชนได้อ่ะ
อืม
ได้นะถ้ามึงจะเอาอ่ะ
ถ้ายิงมันหนึ่งอ้าว
โอเคมันยัด
โอ้
เรียบร้อยไอ้เหี้ยมันมีสไน
กันก่อน
แต่มันไม่ได้ยิงเราอะ
เอพีไม่มันยัดกันเองก่อน เราเป็นมือที่สาม
เฮ้ยมันน่าจะยิงกันเองก่อนนะเพื่อน
เฮ้ย เข้าเมืองดีกว่าถ้ามันมีสไนอ่ะเชื่อดิ
ไปเล่นใกล้
ไปมุดอ่ะไปมุดในเมืองอ่ะไปติ๋มในเมืองเนี่ยวะ
ๆอืม
สองนัดละเหลือแปด
โอ้ไม่ต้องแล้วเยอะ <laughs> กูว่ามันยิงไม่หมดอ่ะมึงเชื่อกูปะล่ะ
<laughs>
จบเกมก่อนอ่ะ
เฮ้ยมี
ล็อกนะล็อกนะ
มันนอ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 นนะกองฟาง ข้างในสุดข้างในสุดกูเห็นตีนละ กูเจมีอะไรเปล่ากูเจ ไอ้เหี้ยมึงโคตรดวงซวยอ่ะมึงนอนแล้วผีพี่
ผีวิ่งพอดีอ่ะ
เฮ้ยมีวิ่งเข้ามาตรงไงเฮ้ยต้องไม่เสือกไอ้พวกนั้นแล้ววะ
ผีวิ่งไหม
บอลเก็บเสียงเปล่า
อยู่มีอยู่เพื่อนมีอยู่
มีดนะใครจะเอา
ใครไม่มีเก็บเสียง ยุบมีปะ
มีเพื่อน
ไปดิปะวิ่งต่อ ไปหาพวกนั้นเลยเนี่ย
ไปไป
เหลืออีก4ตัวสุดท้ายเนี่ยหมดแล้วเนี่ย นี่ต้องไปดักหน้าเมืองไว้เหมือนเดิมไว้ไอ้บอล
ไปไปไป
เฮียหมา เฮียต้องเคลียร์หมาไอ้สัตว์หมาแม่งกัดแรง
สัตว์ผีเยอะจัง
ไอ้สัตว์หมากัดกูสะดุ้งเลย
หมากัดกูไม่พักเลยวะ
มาเยอะมาก วงเราอยู่ได้เหรอ
มึงว่ามันอยู่นู่นนะเพื่อน
อยู่เมืองนู้นอ่ะใช่ป่ะโท
วงอยู่กับเราปะ
นี่ต้องแปะด้านหน้าเนี่ย
วงกินสองเมืองอ่ะเดี๋ยวต้องรออีกวงนะ
หรือต้องแปะต้นไม้ซากต้นไม้ทางขวาวะ แก๊งสไนเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นตัวเลยเพื่อน
นี่ไงวิ่งอยู่เนี่ย
มันวิ่งมานี่ปะ ถ้ากูไปแปะต้นไม้ทางขวาได้ปะบอล
ยัง ตอนนี้เหรอ
เออ
กูว่าแปะได้อยู่มันยังไม่ออกกูที่กูเห็นอ่ะกูยังไม่เห็นออกมา
อ่ะ กูไปเนี่ย กูไปเนียนให้กูไปเนียนให้
ระดับบนข้างกูให้กูไปเก็บป่ะ
นอกวงเพื่อนไม่ได้มึงโดนทนายมึงไม่ได้กลับมานะ เดี๋ยวกูนอนดูจากด้านบนนี้ให้เพื่อน
หมอมาอยู่ทางลงนาเว้ยถ้ามึงขยับมาทางขวาได้ทางนี้น่าเล่นกว่า
ลงนาขวา มันอยู่ลงนาขวาหรือลงนาซ้าย
ต้นไม้นี้มีปะกูเห็นเหมือนมีคนเลย
กูยังมองไม่เห็น
กำลังมองให้ เห็นนะ วงอยู่เราปะ
ต้องรอดูวงทีอ่ะ
วงไม่มีเหรอ
เออรอดูวงอ่ะ
4-3 อยู่แล้ว
โอ้ยวงมาทางกูอ่ะ
ต้องไปทางทู
มันวิ่งออกมาเพื่อนมันวิ่งออกมาหามึงเพื่อน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ขวาไหลมาแล้วหนึ่ง
กูเนียนๆเลยนะกูเนียนๆเลยนะ
ได้
บอลแปะเนินนี้บอลแปะเนินนี้
อ่ะกูจะไปแปะกูมีระเบิด 2 เม็ด
อายุว่าเล่นต้นไม้ตรงข้ามได้เคาะตรงข้ามได้
เพื่อนแป๊บนึง
กูยิงได้นะบอล
เปิดได้ก็เปิดเลยเพื่อน
ป่าต้นไม้กับแป๊บนึง
ตอนตายตรง
มันโยกไปฝั่งมึงหมดเลยว่ะเพื่อน
กูจะ ขวาสุดนะ
ต้นไม้กับทางขวากูหมดแล้วสองตัว ต้นไม้ต้นนี้กับเนินหน้ากูตรงนี้หมดแล้ว
อยู่เนินอยู่เนินอยู่เนินมันน่าจะดึงเพื่อนปะ
เปิด ชิดไปยุบ ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ไปหนึ่งเพื่อน
ต้นไม้เอ้ยเนินนี้ตัวเดียว หมดตี้หมดตี้
นิ่มเกิน
เอ้ย
<laughs> หมดตี้หมดตี้
หมด